ต่อยซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ฮะมาอุ้ยจับอุ้ยอัปเปอร์คัตซ้ายขึ้นไปครับแม่โดนครับท่านผู้ชมโอ้โห ล่วงลงไปกองกับพื้นแค่นี้จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โห มา ได้นับเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับยกที่หนึ่งครับอุ้ยดูฮะแกขึ้นมารวบรวมพลังอีกครั้งครับสิทธิชัยดูฮะมา สิทธิชัยประคองตัวอยู่นะครับอุ้ยจังหวะเสียบเข่าซ้ายครับอุ้ยเกือบถึงหน้าสิทธิชัยฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายคืนครับสิทธิชัยมา นี่ครับเตะซ้ายขึ้นตวัดก้านคอครับโอ้โหอย่าเผลอนะครับอย่าต่อยเผลอนะครับแมนโซ่นี่ฮะตวัดล่วงมาเป็นหลายรายแล้วครับจังหวะนี้ฮะมา โอ้ยคืนได้แข้งซ้ายครับเต็มพุงฮะ มา คืนทบต้นทบดอกครับยกนี้ฮะโอ้โห มา รวบรวมพลังอีกครั้งครับของสิทธิชัยฮะท่านผู้ชม แกไปพลาดโดนนับยกแรกนะฮะตีครับเตะโอ้ยเตะซ้ายขึ้นไปครับมาตีเสียงโอ้โหเสียบเข่าซ้ายเข้าขวาโอ้โหจังหวะนี้ฮะโอ้ยเสียบขวาขึ้นครับเกือบถึงหน้าสิทธิชัยอีกแล้วครับจังหวะต่อยขวาตรงของแมสโซ่ฮะ สิทธิชัยไม่สนครับตอนนี้ฮะ ไม่สนแล้วฮะ มาซ้อมมาเท่าไหร่ใช้ให้หมดครับ นี่ฮะเตะซ้ายโอ้โหเตะอัดแขนนะท่านผู้ชมต่อยซ้ายตรงอีกหนึ่งดอกนี่ครับจังหวะนี้โอ้โห เต็มเต็มนะท่านผู้ชมนี่ครับจิ้มซ้ายลำตัวแทงเข่าซ้ายหนึ่งทีสองทีครับท่านผู้ชมเสียบเข่าซ้ายสามทีโอ้โห มา เอามันละงานนี้ครับท่านผู้ชมแมสโซ่ถอยครับตรงนี้โอ้ยจุกครับท่านผู้ชมดูฮะ โอ้โหประเคนเข่าอย่างเดียวครับอือ โดนเข่าเป็นไม่ได้ครับตัวงอครับของแมสโซ่นะท่านผู้ชม นี่ครับอุ้ยจังหวะทิ้งซ้ายครับไม่ถึงครับเตะซ้ายมาครับแมสโซ่นี่ครับคืนในแข้งซ้ายอุ้ยจังหวะเอามาคัดขวาครับแม่ย่ออีกแล้วครับท่านผู้ชมเซฮะเมามาครับเตะซ้ายหนึ่งทีจังหวะจิ้มซ้ายฮะเอานาทีทองครับจังหวะนี้นี่ใช่ย้ำอาคามุมครับเสียบเข่าอุ้ยเสียบเข่าซ้ายท่านผู้ชมเข่าขวามาเป็นชุดครับต่อยซ้ายตรงทิ้งย่อครับเสียบเข่าซ้ายหนึ่งดอกโอ้โห โอ้ยโอ้เจ้าตัวต้องไปพาดขามุมครับแขนพักโอ้ยคลายฟันยางทิ้งฮะท่านผู้ชม ดูฮะเอายังไงครับ <laughs> อุ้ยกรรมการต้องนับนะฮะมาอุ้ยไม่นับด้วยครับท่านผู้ชมมา ไม่นับก็สวยครับต่อยซ้ายหนึ่งทีโอ้โหดูฮะเสียบเข่าซ้ายเสียบโอ้ยไม่ได้เสียบจังหวะนี้โอ้ยอู้เจ้าตัวโอ้โหสารภาพนะครับจุกฮะท่านผู้ชม หนีไม่ออกนะฮะดูฮะโอ้โห อ่อนละทวยมาแล้วครับตอนนี้โตทิ่มซ้ายหนึ่งทีฮะมา ต่อยขวาซ้ายโอ้โห ยำใหญ่เหมือนกันนะเอาคืนนะสีไทยเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห นี่ครับโอ้ย มาอุ้ยแมสโซแกยังประคองตัวยืนอยู่ได้นะท่านผู้ชมไม่ยอมนอนครับกล่อมนอนยากจริงๆครับคนนี้ครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับนี่ครับจังหวะที่ออกหมัดของสีชัยฮะท่านผู้ชมจิ้มซ้ายลำตัวอีกแล้วนั่นนะครับอุ้ยโอ้โหสามยกนะครับ ยกเอา ไม่พอครับขอต่ออีกหนึ่งยกครับโอ้โหเสมอครับมาอุ้ยเตะให้จานลึกครับท่านผู้ชมดูแข้งของสิทธิชัยนะท่านผู้ชม นี่ครับจังหวะเตะซ้ายอีกแล้วโอ้ยเต็มแผ่นหลังฮะ นี่ครับโอ้ยคือในหมัดซ้ายอีกแล้วครับมาดูครับสิทธิชัยก็เป็นฝ่ายเอาชนะแมสโซ่ไปนะครับในวันนั้นครับดูครับ